สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ก็ชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่ง อันนี้คุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะกราบสวัสดีนะคะ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะขอบคุณมากมายค่ะและขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะและก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะที่อุดหนุนในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาค่ะพี่น้องค่ะและก็นะคะอ่าโปรโมชั่นพิเศษดูดวงส่วนตัวนะหนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้าดูครบจบทุกเรื่องนะคะหมดเขตสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการจะเช็คดูดวงบ้างเนี่ยนะคะก็เชิญเลยและก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ทยอยลงนะคะคลิปดวงรายเดือนนะคะของพี่น้องทั้งสิบสองราศีรู้สึกว่าทยอยไปสองคลิปแล้วนะคะสองราศีแล้วนะคะฉะนั้นแล้วนะคะจะลงให้ครบนะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้น่าจะครบเลยพี่น้องรับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับกันนะคะ
ดูพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้
ดูว่ายังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงเป็นแม่ทัพอยู่นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่ามีโปรเจกต์ในหัวที่จะทำนะคะทำกิจทำการทำงานนะคะมีโปรเจกต์มากมายก่ายกองนี่เจ็ดโปรเจกต์งานเลยฉะนั้นแนะนำให้พี่น้องทำในเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกที่ดินนะคะเออกิจการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้านะคะถือว่าแจ่มมากเลยนายหน้าขายที่ดินนั่นเองนะคะพี่น้องคะเนาะใครที่มีกิจการนี้อยู่ในวันพรุ่งนี้ก็ตอบโจทย์นะคะเอาละเป็นแบบนี้เลยนะคะเรื่องเงินเด่นมากจ้าพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ค้าขายก็ดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะนี่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะสบายใจได้เลยเนาะในวันพุธในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะป้าหมอถือว่าโดดเด่นมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของพี่น้องวันอาทิตย์เองเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขอ่ามีเลขสี่เจ็ดนะคะและก็โทษนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขอะไรคะมีเลขเจ็ดหนึ่งศูนย์สามค่ะเจ็ดหนึ่งศูนย์สามค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าทำนายแค่เคล็ดนะคะจบเริ่มต้นใหม่นะคะอ่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะยังคงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะอ่าในเรื่องช่องท้องนะลำไส้อักเสบกระเพาะอาหารอักเสบเล็งเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้วิธีการหาเงินถามว่ามีไหมมีเข้ามาแน่นะคะถ้าเราได้ลงมือทำนะคะนี่ฉะนั้นแล้วใครที่คิดวิธีการหาเงินในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ค่ะเนาะก็จะมีเงินกองอยู่จริงๆนะคะลงมือหาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะและก็มีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนช่วยเหลือมีเจอคู่แท้นะคะเจอคนที่ใช่นี่คือพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะคะไพ่ทักว่าไงมั่ง ไพ่ทักบอกว่านะคะบางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะคะอย่างนี้นะอ่าอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าทำกิจทำการนะคะหรือไม่ก็ไปหาหมอหมอนัดก็ได้หรือไปแก้ปัญหาก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างนั้นดีขึ้นตามลำดับคือพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะถือว่าโดดเด่นเหมือนกันนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะอ่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสามเจ็ดสอง หนึ่งสามเจ็ดสองค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ
มาดูพี่น้องวัน
อังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่ะออกเดินทางค่ะออกเดินทางนะคะไปแล้วนะคะขี่ม้าไปแล้วนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะหมุนเงินหน่อยหนึ่งสำหรับพี่น้องวันอังคารหมุนไปค่ะนะคิดว่าเงินจะไม่สะดุดนะคะพี่น้องค่ะนะเงินจะไม่สะดุดแล้วนะคะหมุนคล่องแล้วก็มีคนช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวัน อังคารเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะและก็ไพ่สรุปก็คือได้เงินเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคลาภด้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารป้าหมอถือว่าโดดเด่นเหมือนกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะทุกเรื่องด้วยมาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภนะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข สี่ สองนะคะแล้วก็ห้า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นยังคงแบกไม้เท้าอยู่ยังคงทำงานหนักๆลุยๆในวันพรุ่งนี้วิตกกังวลเรื่องของการเงินนะคะคือหมายความว่าอาจจะมีภาระที่จะต้องใช้มีหนี้สินที่ต้องชำระและดูว่าจะตึงเครียดฉะนั้นแล้วพี่น้องคะถ้าเรารู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนหรือขี้เหนียวประหยัดอดออมเราก็สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้นั่นเองค่ะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันยังคงที่จะมีนะเครดิตอยู่มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินอยู่ฉะนั้นใครวิตกกังวลในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้ามาทันแน่นอนค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์ห้าหก
พี่น้องวันพุธ
หนึ่งศูนย์ห้าหกค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะมี
สำหรับพุธคืนนะคะ
The Lover นะคะ มี The Lover ขึ้นนะคะอ่าอันนี้ก็คือหมายถึงว่าน่าจะไปหลงเสน่ห์ใครสักคนหนึ่งนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ มีในลักษณะว่ารอจังหวะรอโอกาสนะคะอ่าที่จะขยับขยายอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการรีรอที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่าเป็น Chariot นั้นหมายถึงว่าไปรบกับงานก็ได้นะคะพี่น้องคะและก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะและความวิตกกังวลบางเรื่องนะคะถึงขนาดนอนไม่หลับเชียวนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะถ้านอนไม่หลับนะคะนี่อย่างนี้เลยไม่สบายได้นะคะพี่น้องคะมีความกังวลเรื่องอะไรอยู่นอนไม่หลับนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็คิดกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ทุกอย่างนั้นมีทางออกแน่นอนนะคะพี่น้องคะให้อดทนนะถ้ามีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรอยู่นะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากคนรักมาจากคนรักมาจากเลขคู่รักของเราและเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะพี่น้องคะสองไกลไลเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหกเก้านะคะแล้วก็เจ็ดเก้า หกเก้า เจ็ดเก้าค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะก็คือ
สำหรับสบดีบ้างค่ะ
ในเรื่องของกิจการการงานยังคงโดดเด่นอยู่นะคะพี่น้องขาเนาะคิดการวางแผนอะไรลงมือทำเลยค่ะพี่น้องขาสำเร็จผลนะคะด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะให้เป็นไปตามแผนนะคะและก็ดีดีอุดมสมบูรณ์นะคะดีขึ้นนะคะทุกเรื่องนั่นเองตอบโจทย์ทุกเรื่องนั่นเองคือพี่น้องวัน พฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะและเลขเอ่อโทษนะคะและไพ่ทักเรื่องอะไรเห็นไหมมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสเริ่มกิจการใหม่มีโอกาสที่จะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีถือว่าดีเลิศค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวมานะคะหน้าเลขนี้นะคะเป็นเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้นะอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราเองเส้นพิเศษของเราเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองหนึ่งนะคะแล้วก็สี่ห้า สองหนึ่ง สี่ห้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะโอ้ยก่อนหน้านี้วิตกกังวลนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นงาน
สำหรับพี่น้องศุกร์บ้างค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นบริวารได้ด้วยเนาะดูว่าจะกังวลนะคะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะไม่ต้องกังวลละค่ะเนาะโดยเฉพาะคนในครอบครัวยังคงให้การช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะและก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะอ่ะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่เห็นไหมคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะพ่อหมอว่าดีนะพี่น้องวันศุกร์นะลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงนะคะพี่น้องคะนะไม่ต้องไปเครียดไปตึงเครียดอะไรมากมายนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ไพ่ทักนี่อย่างนี้นะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะปวดหัวปวดไมเกรนนะคะพี่น้องค่ะนะความดันไขมันระมัดระวังด้วยนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะดูว่าจะไม่โอเคเลยในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงค่ะพี่น้องค่ะนะอย่ากังวลให้มันมากเนาะไม่งั้นเราจะไม่สบายเอานะคะยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องหนักๆนะคะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ปรึกษาคนในครอบครัวได้นะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะ เอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากบริวารคนในครอบครัวของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ สองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ
วัน
พี่น้องวันเสาร์ก่อนหน้านี้ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะดีในวันพรุ่งนี้มีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องนะคะทุกเรื่องเนาะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางนะออกจากพื้นที่ไปไกลๆไปทำงานไปทำกิจทำการก็ได้แล้วก็มีความรู้สึกห่วงหาอาทรคนที่อยู่ข้างหลังนะไม่ต้องไปห่วงหาอาทรค่ะพี่น้องคะนะนี่แล้วก็ใครที่มีคนรักที่อยู่ไกลนะคะอย่าได้ เขาเรียกว่าอย่าได้ไประแวงเขานะคะทุกอย่างต้องประคับประคองในเรื่องความรักความสัมพันธ์พี่น้องวันเสาร์นะมีโอกาสที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะขึ้นอย่างแบบนี้นะคะอ่าในส่วนของความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าดีอย่าได้ไปกังวลค่ะนะคะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่มาจากนะคะอ่า บริวารนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอ่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบริวารในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสาม สี่นะคะแล้วก็เจ็ดสี่ สาม สี่ เจ็ดโทษนะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามนะคะสี่นะและก็แปด ห้า สาม สี่ แปด ห้าค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะและก็ขอให้เฮงๆรวยๆมีโชคลาภค่ะมือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ